สวัสดีครับสวัสดีครับผมเก้ามงคลเพชรยินดีอะคาเดมี่ครับผม
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ซ้อมมาสองอาทิตย์ครับผม
ซ้อมอยู่ที่ไหนไฟต์นี้
เพชรยินดีอะคาเดมี่ครับ
เรามีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมเราบ้าง
เดชยาครับ บุญหลงขวัญมงคลครับ
ก็คือพวกในค่ายช่วยกันเนาะตอนนี้ก้าวอายุเท่าไหร่ครับ
ครับผม สิบแปดครับผม
เราสูงประมาณเท่าไหร่
ร้อยหกสิบเก้าครับ
น้ำหนักเราปล่อยมาประมาณกี่กิโลครับ
หกสิบสองครับ
เราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับผม
แล้ววันนี้เราเจอกับ <coughs> ปานเพชรเคยเจอเขาไหม
ครับผม ยังไม่เคยเจอครับ
ตั้งแต่ต่อยมายังไม่เคยเจอเลย
ไม่เคยครับ
ไฟต์แรกเลย
ครับผม
ได้ศึกษาเก่งมาต่อยเขามาปะ
ศึกษาเรียบร้อยครับ
เขาเป็นมวยสไตล์อะไร
มวยเข่าครับเดินแทงครับผม
อืมแล้ววันนี้เราวางเกมวางแผนไง
ก็ แม่เขาเข้าวงในได้ครับไม่ให้ล็อกคอขึ้นคอได้ครับ
อืม ก็คือไปตามสไตล์เราเลยนะ
ครับตามสไตล์ครับ
อืมแล้วของเราที่ต่อยไฟต์สุดท้ายคือเมื่อต้นเดือน ใช่ไหม
ปลายเดือนครับสามสิบเอ็ดครับสามสิบ
อืมวันนั้นเจอใคร
เจอกับดอกไม้ป่าต่อสุรัตน์ชนะครับผม
เป็นไงวันนั้น อ๋อวันนั้นเวทเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบสามครับผม
แล้วแล้ววันนี้
ร้อยยี่สิบสามเหมือนครับ
ก็ไม่มีปัญหาอะไรเนาะ
ครับผมไม่มีปัญหา
อืมเราเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
โคราชครับผม
อ่ะฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้หน่อย
ครับฝาก เอฟ ซี เก้ามงคลและชาวโคราชด้วยครับช่วยเชียร์เก้ามงคลครับไม่ผิดหวังแน่นอนครับเต็มที่ครับ
เต็มที่แน่นอนนะ
ครับ
ครับผมขอบคุณมากครับ